คำเตือนควรเชียร์ที่ราคา1ลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงแต่เวลาไหลเกิน 3.25 น้ำ90 ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก 45 นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก 45 นาที กับผมเสือฮอตแห่งกลุ่ม 45 นาที กับทางช่องลงเป็นยิงของผมอีกเช่นเคยนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปบทวิเคราะห์ฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรก ประจำวันที่ 23 พฤศจิกายน 2564 ซึ่งผมเองก็จะนำบทวิเคราะห์นี้นะครับให้ไว้ในกลุ่ม VIP 45 นาทีอีกเช่นเคยสำหรับท่านใดสนใจที่อยากเข้ากลุ่ม VIP 45 นาที เพื่อรับทัศนะฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรก เอาไว้ลงทุนก่อนใครนะครับก็ลองแอดไลน์มาสอบถามพูดคุยกันได้ที่ LINE @45OVER ที่เดียวเท่านั้นนะครับ หรือถ้าหากท่านใดนะครับไม่สะดวกที่จะเข้ากลุ่ม VIP 45 นาที ทางกลุ่ม 45 นาทีนะครับก็มีทัศนะแบบรายวันให้นะครับท่านสามารถสั่งซื้อทัศนะแบบรายวันได้ที่ LINE @OVER168 ได้เลยนะครับย้ำอีกครั้งนะครับท่านสามารถสั่งซื้อทัศนะแบบรายวันได้ที่ LINE @OVER168 ได้เลยนะครับ และเช่นเคยนะครับสำหรับสมาชิกท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังบทวิเคราะห์ฟุตบอลแนวทางสกอร์สูงแรกทางช่องลงเป็นยิงของเสือฮอตนะครับเจอรูปภาพนี้นะครับอย่าลืมครับแคปภาพหน้าจอนี้ไว้แล้วท่านสามารถนำภาพนี้นะครับไปเป็นส่วนลดมูลค่า 50 บาท ในการสมัครขอเข้ากลุ่ม VIP 45 นาทีได้เลยนะครับ ครับและฟุตบอล VIP ฟุตบอลแนวทางสกอร์สูงแรกของเสือฮอตในวันนี้นะครับจะพาทุกท่านไปฟุตบอลยูฟ่ายูทลีกนะครับหรือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเยาวชนนั่นเองนะครับเตะเวลา 2 ทุ่มนะครับคู่ระหว่างเซบีย่า U19 พบกับโวบวก U19 ครับเริ่มวิเคราะห์กันที่ตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมกันเลยนะครับทั้งคู่เนี่ยอยู่ในกลุ่ม G นะครับก็ประกอบไปด้วยเรดบูลซาบวก U19 เซบีย่า U19 ลิว U19 แล้วก็โวบวก U19 ซึ่งจ่าฝูงตอนนี้เป็นเรดบูลซาบวกนะครับแล้วก็ตามมาด้วยเซบีย่านะครับแล้วก็อันดับ 3 นั่นคือลิว U19 แล้วก็โวบวก U19 นั่นเองนะครับ ทั้งสองทีมเนี่ยแข่งมาแล้วทั้งหมด 4 นัดนะครับตอนนี้เซบีย่าเนี่ยอยู่อันดับ 2 ของตารางนะครับ ชนะ 2 เสมอ 2 แล้วก็ยังไม่แพ้ใครมี ประตูได้เสียในบวก 5 เก็บไปทั้งหมด 8 แต้มนะครับถือว่า ได้ลุ้นในเรื่องของการเข้ารอบอยู่นะครับสำหรับเซบีย่านะครับแล้วก็ลุ้นแชมป์กลุ่มด้วยส่วนโวบวกนั้นแข่ง4นัดเช่นกันครับยังไม่ชนะใคร เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 3 ประตูได้เสียนั้นลบ 6 เลยทีเดียวนะครับ มีเพียง 1 แต้มเท่านั้น ตกรอบไปเรียบร้อยนะครับสำหรับโวบวกนะครับก็ แข่งให้ครบตามโปรแกรมเท่านั้นนะครับซึ่งวันนี้เซบีย่าได้เล่นในบ้านนะครับซึ่ง ทั้งคู่เนี่ยเหลือเกมในมืออีก2นัด และวันนี้ถ้าเซบีย่าชนะได้ก็น่าจะการันตีการเข้ารอบได้เลยนะครับเพราะว่านัดสุดท้ายเนี่ยต่อให้ลีวอันดับ3ที่ตามมาเนี่ยชนะก็น่าจะไม่มีแต้มทันอยู่ดีนะครับส่วนเซบีย่าเนี่ยก็ต้องไปลุ้นแชมป์กลุ่มกับซาบวกต่อไปนะครับ ก็เป็นแรงจูงใจที่ดีนะครับของเจ้าบ้านเซบีย่านะครับ ส่วนผลงานของเจ้าบ้านเซบีย่าอยู่19นะครับ5นัดหลังสุดทุกรายการชนะ4เสมอ1แล้วก็ยังไม่แพ้ใคร นัดล่าสุดนะครับเล่นรายการสเปน U19 นะครับแข่งเมื่อวันที่ 20 เดือน 11 2021 บุกไปเยือนคาลาเวล่า CF U19 ก็บุกไปชนะมาด้วยสกอร์1-0 ส่วนผลงานของโวบวก U19 ทีมเยือน 5 นัดหลังสุดทุกรายการที่ลงแข่งขันนะครับชนะ1เสมอ1แล้วก็แพ้ไปถึง3นะครับนัดล่าสุดเนี่ยเล่นรายการเยอรมัน U19 นะครับก็แข่งเมื่อวันที่ 20 เดือน 11 2021 เล่นในบ้านนะครับ เปิดบ้านพ่ายกับ VfL ออสนาบุก U19 มาด้วยสกอร์2-3 ต่อไปครับมาดูภาพรวมนะครับ5นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมกันนะครับเซบีย่าอยู่19เจ้าบ้านเนี่ยชนะไปถึง 80% เสมอ 20% แล้วก็แพ้ 0% ส่วนวัวบวกนะครับอยู่19ชนะ 20% เสมอ 20% และแพ้ไปถึง 60% นะครับฟอร์มตรงนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเซบีย่าอยู่19เจ้าบ้านนะครับที่ดูดีกว่าแล้วก็ทำได้ดีกว่าในช่วง5นัดหลังสุดส่วนเรื่องของการยิงประตูและเสียประตู5นัดหลังสุดเซบีย่านะครับยิงได้ถึง13ประตูยิงได้เฉลี่ยนัดละ 2.6 ต่อเกมเกมรับเสียไป1ประตูนะครับเสียเฉลี่ยนัดละ 0.2 ต่อเกมนะครับส่วนวบวก U19 นะครับ ยิงได้8ประตูยิงเฉลี่ยนัดละ 1.6 ต่อเกมนะครับเกมรับเสียไป11ประตูเสียเฉลี่ยนัดละ 2.2 ต่อเกมนะในเรื่องของเกมลุกก็เป็นเซบีย่า U19 นะครับที่ทำได้ดีกว่าเกมรับก็เป็นวบวกนะครับ U19 ที่เสียเยอะกว่านะครับซึ่งมันก็ เหมาะสมนะครับกับราคาในวันนี้นะเดี๋ยวจะก่อนที่จะไปวิเคราะห์ในเรื่องราคาเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มนะครับที่เคยพบกันก่อนนะครับ มาดูผลงานการพบกันของทั้งสองทีมนะครับเคยเจอกันมาเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นก็คือนัดแรกในกลุ่มนี้นี่แหละครับนะเล่นที่เยอรมันนะครับบ้านของโวบวกนะครับ แข่งเมื่อวันที่ 29 เดือน 9 2021 นะทั้งคู่ก็เสมอกันมาด้วยสกอร์1-1 ต่อไปนะครับมาดูในเรื่องของราคาพูกันนะครับเบียร์365นะครับเปิดออกมาบอกว่าถ้าเซบีย่าอยู่19เจ้าบ้านชนะจ่ายอยู่ที่ 1.33 ถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ 5.50 และถ้าทีมเยือนอย่างวัวบวกอยู่19ชนะจ่ายอยู่ที่ 5.50 ส่วนในเรื่องของราคาแฮนดิแคปเบส365เปิดมาให้เซบีย่าเจ้าบ้านอยู่19นะครับเป็นต่อบวกอยู่19อยู่ที่ลูกครึ่งนะครับโดยจ่ายน้ำให้กับเจ้าบ้านเนี่ยอยู่ที่ 1.83 และจ่ายน้ำให้กับทีมเยือนนะครับอย่างบวกอยู่ที่ 1.98 นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่านะครับราคาพู 1.33 กับราคาแฮนดิแคปลูกครึ่งนะครับยังไม่ได้เป็นราคาที่การันตีในหน้าบอลต่อนะครับลูกครึ่งที่จะสามารถชนะราคาไปได้นะครับ นี่ครับเมื่อนำไปเปรียบเทียบนะครับกับ ราคาพูนะครับตามตำราหนังสือผู้เล่นคนที่12นะครับ บอลต่อลูกครึ่งนะครับพูที่จะชนะคือ 1.27 ถึง 1.29 นะครับซึ่งเมื่อสักครู่ในราคาเปิดนั้นเบส365นะครับเปิดนะครับให้บอลต่อลูกครึ่งนะครับของเซบีย่า U19 เนี่ยชนะอยู่ที่ 1.33 นะครับซึ่งถือว่าเป็นราคาที่ไม่ได้การันตีนะครับในราคาเปิดนะครับ ส่วนราคาพูปัจจุบันนะครับเบส365บอกว่าถ้าเซบีย่าเจ้าบ้าน U19 ชนะจ่ายอยู่ที่ 1.29 ปรับลดลงนะครับถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ 5.50 นะครับจ่ายเท่าเดิมและถ้าทีมเยือนอย่างวูบวก U19 ชนะจ่ายอยู่ที่ 6.50 นะครับมีการปรับนะครับ ราคาพูของเจ้าบ้านอย่างเซบีย่าลดลงเหลือเพียง 1.29 เท่านั้น ส่วนราคาแฮนดิแคปในปัจจุบันนะครับเบส365ก็ยังให้เซบีย่า U19 เนี่ย เป็นฝ่ายต่ออยู่ที่ลูกครึ่งนะครับจ่ายน้ำให้กับเจ้าบ้าน เซบีย่า U19 อยู่ที่ 1.83 และจ่ายน้ำให้กับทีมเยือนวบวกอยู่ที่ 1.98 นะครับ แต่ก็ต้องบอกว่านะครับ บอลราคาแฮนดิแคปลูกครึ่งแล้วก็ราคาพูในปัจจุบันของเซบีย่านะครับ ที่เจ้านั้นจ่ายอยู่ที่ 1.29 นะครับเป็นราคาพูนะครับในหน้าบอลต่อลูกครึ่งที่จะสามารถชนะราคาไปเรียบร้อยนะครับเจ้าให้ความสำคัญไปที่เซบีย่า U19 เป็นที่เรียบร้อยนะ ก็เพราะอาจจะด้วยแรงจูงใจที่วันนี้ ชนะก็จะเข้ารอบเลยทันทีนะครับแล้วก็บวกนั้น ตกรอบไปเรียบร้อยนะครับแล้วก็ฟอร์มช่วงหลังก็เป็นเซบีย่า U19 ที่ทำได้ดีกว่านะครับเรื่องฟอร์มก็ดีเรื่องของเกมรุกก็ทำได้ดีกว่านะครับ เจ้าก็เลยให้ความสำคัญไปที่เซบีย่า U19 และราคาพูปัจจุบันนะครับก็ได้สนับสนุนราคาแฮนดิแคปลูกครึ่งเรียบร้อยนะครับซึ่งบอลต่อลูกครึ่งนะครับเห็นไหมครับพูที่จะชนะคือ 1.27 ถึง 1.29 นะครับถือว่าเป็นบอลเข้าตำรานะครับในคู่นี้แม้ตอนราคาเปิดอาจจะยังไม่ได้การันตีแต่ตอนนี้นะครับนะราคาพูนั้นได้การันตีราคาแฮนดิแคปลูกครึ่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับเจ้ามองว่าเซบีย่านั้นเหนือกว่าแน่นอนนะครับและจะบุกเข้าใส่นะครับซึ่งถ้าเซบีย่าเล่นตามฟอร์มผมก็มองว่าเซบีย่าน่าจะมี2ประตูมาฝากอย่างแน่นอนในค่ำคืนนี้นะครับก็ ให้เซบีย่าชนะ 2-0 ถึง 3-0 เป็นอย่างน้อยตามราคาพูนะครับ และสำหรับฟุตบอลคู่นี้นะครับเปิดสูงเต็มเวลามาที่ 3 ลูกนะครับจ่ายน้ำฝั่งสูงเนี่ย 1.93 และจ่ายน้ำฝั่งต่ำ 1.88 นะครับก็เช่นเคยครับรอราคาในการเข้าทำในครึ่งเวลาแรกที่ 1 ลูกหรือ 0.75 ลงมา ถ้าครึ่งแรกไม่มาให้ตามย้ำครึ่งหลังทันทีนะครับ VIP ฟุตบอลแนวทางสกอร์สูงแรกเสือฮอตในวันนี้ไปฟุตบอลยูฟ่ายูทลีกนะครับเตะเวลา 2 ทุ่มคู่ระหว่างเซบีย่า U19 พบกับวัวบวก U19 นะครับก่อนจากกันในวันนี้ก็ขอให้สมาชิกผู้ติดตามทุกท่านโชคดีอีกเช่นเคย สวัสดีครับ